ร้อนจัง
แต่ห้อยก็มีพี่ห้อย150แขวนได้ตั้งได้ห้อย ตั้งโต๊ะก็ได้พี่มันล้างน้ำได้ของปลอมมันอยู่ได้นาน
ให้น้องไข่มุกนะ อุ้ยงามหลาย สวยนะคะ สดใส
สตรอเบอรี่ ยายนี่ต้นอะไรอ่ะ
อู้
ไม่รู้
แบบเป็นอย่างเงี้ยกระถางเท่าไหร่อะพี่
พี่ไหนคะพี่350
อ๋อ
เนี่ยเป็นอย่างพี่ชนก็120
อย่าไปจับเขาเด้
งามบ่พี่น้องมาเบิงมาเบิงโอ้ ใส่ละยาย เขาให้ผ่านได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เขาให้ผ่านได้ไหม
ไม่รู้ฮัลโหล
ตรงนี้มันสุดอะ
คนเราต้องไปอ้อมตรงโน้นอย่างเดียวเลย
ไม่
อย่าไปจับเขาเด้
งามบ่พี่น้องมาเบิงมาเบิงโอ้ ใส่ละยาย
นะคะอย่างนี้120นี่โชว์ป่ำก็มีโชว์120
ดูองุ่นเห็นไหมพวงมาเดิม
ใส่อะ เอานี่ยายตั้งในบ้านเนาะพี่น้อง มากินหมากองุ่น
ตัวเตี้ย
ไม่นานของปลอมมันอยู่ได้นานจ้ะพี่เลยล้างน้ำได้หมดเลย
อุ้ย
มากับคุณยาย
ดูองุ่นเห็นไหมพวงมาเดิม
ใส่อะ เอานี่ยายตั้งในบ้านเนาะพี่น้อง มากินหมากองุ่น
ตัวเตี้ยจับไม่ถึง
ตาโทรตามแล้ว
โอ้
ฮัลโหล ฮัลโหล
มีหลายแบบนะคะพี่เรื่องดอกย่านนี่แหละ
อันนี้เป็นแจกันเนาะพี่น้อง
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
มันเป็นกล้วยไม้
ยายนี่ลูกอะไรอ่ะ
เชอรี่ไง
พ่อ
ท้องห้อง โอ้ยงามงาม
เชอรี่อันนี้เชอรี่ค่ะเชอ่รี่มาหันมา
อันนี้ดอกเชอรี อันนี้สตรอเบอรี่ เนี่ยโอ้ยงามหลาย
ขายซากุระให้หน่อย ขายต้นซากุระ
งามโพดโพ สดชื่นเนาะพี่น้องมึง ร้อนจัง
แต่ห้อยก็มีพี่ห้อย150แขวนได้ตั้งได้ห้อย ตั้งโต๊ะก็ได้พี่มันล้างน้ำได้ของปลอมมันอยู่ได้นาน
พ่อ
ท้องห้อง โอ้ยงามงาม ให้ไปได้
ไม่นานของปลอมมันอยู่ได้นานจ้ะพี่เลยล้างน้ำได้หมดเลย
อุ้ย
มากับคุณยาย
เชอรี่อันนี้เชอรี่ค่ะเชอ่รี่มาหันมา
อันนี้ดอกเชอรี อันนี้สตรอเบอรี่
ยัง
นี่ซากุระ พามาเบิ่งกัน ซากุระจำลองเลยพี่น้อง
ต้นไผ่ปะเนี่ย
บอกให้ยายเธอซื้อให้ เธอจะไปเป็นอะไรนะ
นาง
มามี ผ่านได้ไหมคะ มาแล้วอะ โดนปรับ50,000คือบ่เห็น ไข่มุก มางาม แม่ค้าแอบมาเที่ยวเล่น ได้ยังคะ
เมื่อกี้ถ่ายต้นซากุระมา
ยัง
นี่ซากุระ พามาเบิ่งกัน ซากุระจำลองเลยพี่น้องเบิ่งงาม แม่ค้าแอบมาเที่ยวเล่น ได้ยังคะ
เมื่อกี้ถ่ายต้นซากุระมา
ให้น้องไข่มุกเนี่ย โอ้ยงามหลาย สวยนะคะ สดใส
สตรอเบอรี่
งาม แม่ค้าแอบมาเที่ยวเล่น ได้ยังคะ
เมื่อกี้ถ่ายต้นซากุระมา ต้นไผ่ปะเนี่ย
บอกให้ยายเธอซื้อให้ เธอจะไปเป็นอะไรนะ
นาง
มามี
เบอรี่อันนี้เชอรี่ค่ะเชอ่รี่มาหันมา
อันนี้ดอกเชอรี อันนี้สตรอเบอรี่ ร้อนจัง
แต่ห้อยก็มีพี่ห้อย150แขวนได้ตังใดห้อย ตังโตก็ได้พี่มันล้างน้ำได้ของปลอมมันอยู่ได้นาน
ต้นไผ่ปะเนี่ย
บอกให้ยายเธอซื้อให้ เธอจะไปเป็นอะไรนะ
นาง
มามี
มีหลายแบบนะคะพี่ดูเลยย่านนี้นะ
อันนี้เป็นแจกันเนาะพี่น้อง
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
มันเป็นกล้วยไม้
ยายนี่ลูกอะไรอ่ะ
เชอรี่ไงดูองุ่นเห็นไหมพวงมาเดิม
ใส่อะ เอานี่ยายตั้งในบ้านเนาะพี่น้อง มากินหมากองุ่น
แต่ตัวเตี้ย
อู
ต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
แบบเป็นอย่างเงี้ยกระถางเท่าไหร่อะพี่
พี่ไหนคะพี่350นี่เป็นอย่างพี่ชนก็120
ต้นไผ่ปะเนี่ย
บอกให้ยายเธอซื้อให้ เธอจะไปเป็นอะไรนะ
นาง
มามี ให้น้องไข่มุกเนี่ย โอ้ยงามหลาย สวยนะคะ สดใส
สตรอเบอรี่
มีหลายแบบนะคะพี่ดูเลยย่านนี้นะ
อันนี้เป็นแจกันเนาะพี่น้อง
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
มันเป็นกล้วยไม้
ยายนี่ลูกอะไรอ่ะ
เชอรี่ไง
มามีต้องร้อง
คนหิวนะคะ มาแล้วหิวค่ะ
อะไรวะเขากินข้าวหรือยัง
หิวบอกเนี่ย จะบอกเพื่อนเนี่ยว่าเจ้าหิวข้าวน้องไข่มุกเป็นหยัง
เบอรี่อันนี้เชอรี่ค่ะเชอ่รี่มาหันมา
อันนี้ดอกเชอรี อันนี้สตรอเบอรี่ ให้ไปได้ ให้ไปได้
นะคะอย่างนี้120นี่ช่อป่ำก็มีช่อ120 10
ยายนี่ต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
แบบเป็นอย่างเงี้ยกระถางเท่าไหร่อะพี่
พี่ไหนคะพี่350
อ๋อ
นั่นเป็นอย่างพี่ชนก็120
ท้องห้อง โอ้ยงามงาม
ต้นไผ่ปะเนี่ย
บอกให้ยายเธอซื้อให้ เธอจะไปเป็นอะไรนะ
นาง
มามี
ดูองุ่นเห็นไหม ผงมาเดิม
ใส่อะ เอานี่ยายตั้งในบ้านเนาะพี่น้อง เมื่อกินหมากองุ่น
ตัวเตี้ย
ตรงดอกไม้แห้งอ่ะเออ
ดอกไม้แห้ง
โอเค
อุ้ยงามแห้งตา เรียกตามา ซื้อดอกไม้
ร้อยจ้ะแต่ห้อยก็มีพี่ห้อย150นี่แขวนได้ตังใดห้อย ตังโตก็ได้พี่มันล้างน้ำได้ของปลอมมันอยู่ได้นาน
มันเป็นไอ้นั่นเหรอเป็นผ้า
ใช่พี่เป็นผ้าเป็นยางนี่พวกนี้มันจะล้างน้ำได้หมดเลยพี่
อ๋อ
150
150
ใช่พี่
มามีต้องร้อง
คุณหิวนะคะมาแล้วหิวค่ะ
อะไรวะเขากินข้าวหรือยัง
หิวบอกเนี่ย จะบอกเพื่อนเนี่ยว่าเจ้าหิวข้าวน้องไข่มุกเป็นหยัง
ร้อยจ้ะแต่ห้อยก็มีพี่ห้อย150นี่แขวนได้ตังใดห้อย ตังโตก็ได้พี่มันล้างน้ำได้ของปลอมมันอยู่ได้นาน
ให้น้องไข่มุกเนี่ย อุ้ยงามหลาย สวยนะคะ สดใส
สตรอเบอรี่
เขาให้ผ่านได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เขาให้ผ่านได้ไหม
ไม่รู้ฮัลโหลว่า
ตรงนี้มันสุดอะ
คนเราต้องไปอ้อมตรงโน้นอย่างเดียวเลย
ไม่งาม แม่ค่ะแอบมาเที่ยวเล่น ได้ยังคะ
เมื่อกี้ถ่ายต้นซากุระมา ต้นไผ่ปะเนี่ย
บอกให้ยายเธอซื้อให้ เธอจะไปเป็นอะไรนะ
นาง
มามี
ก็
ท้องห้อง โอ้ยงามงาม
ไม่นานของปลอมมันอยู่ได้นานแต่พี่มันล้างน้ำได้หมดเลย
อุ้ย
มากับคุณยาย
มาไป10นะคะอย่างนี้120นี่ช่อป่ำก็มีช่อ120
เนี่ยโอ้ยงามหลาย
ถ่ายซากุระให้หน่อย
หืม
ถ่ายต้นซากุระ
งามโพดโพ สดชื่นเนาะพี่น้องมึง
ยัง
นี่ซากุระ พามาเบิ่งกัน ซากุระจำลองเลยพี่น้องเบิ่ง
ยัง
นี่ซากุระ พามาเบิ่งกัน ซากุระจำลองเลยพี่น้องเบิ่ง
ยัง
นี่ซากุระ พามาเบิ่งกัน ซากุระจำลองเลยพี่น้องเบิ่ง ท้องห้อง โอ้ยงามงาม
มีหลายแบบนะครับนี่ดูลงย่านนี่หน่อย
อันนี้เป็นแจกันเนาะพี่น้อง
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
มันเป็นกล้วยไม้
ยายนี่ลูกอะไรอ่ะ
เชอรี่ อย่าไปจับเขาเด้
งามบ่พี่น้องมาเบิงมาเบิงโอ้ ใส่ละยาย ให้ไปได้ งาม แม่ค่ะแอบมาเที่ยวเล่น ได้ยังคะ
เมื่อกี้ถ่ายต้นซากุระมา
ให้น้องไข่มุกนะ โอ้ยงามหลาย สวยนะคะ สดใส
สตรอเบอรี่
ตรงดอกไม้แห้งอ่ะเออ
ดอกไม้แห้ง
โอเค
อุ้ยงามแห้งตา เรียกตามา